88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตะเกียงของ IWATANI นะครับ IWATANI เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับผม นะตัวนี้มีเคสมาให้เคสสีเขียวนะครับ วิธีเปิดนะครับ บิดนิดนึงนะครับ แล้วดึงขึ้นนะครับ บิดนิดเดียวแล้วดึงขึ้น นะหน้าตาของเจ้าตัวตะเกียงก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่คือหน้าตาของตัวตะเกียงนะครับเขาก็จะมีหูยกมาให้แบบนี้ นะครับ ตัวท่อทองเหลืองด้านในเป็นคอม้านะครับ ตรงนี้มีรอยบิ่น นะมีรอยบิ่นนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งาน แค่มีผลต่อสายตาต่อความสวยงามนะครับ แค่นั้นเองนะ ผมจะถอดตรงนี้ให้ดูนะครับ วิธีถอดนะครับ ดึงออกแบบนี้ ปึ๊บ ง้างมันออกมาแล้วก็ยกอันนี้ขึ้นนะครับ แค่นี้เอง แล้วก็ถอดโป๊ะออกนี่นะครับ เห็นไหมตัวตะเกียงก็จะเป็นคอม้า อันนี้ไส้ผมใส่ผูกให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะตรงนี้โป๊ะมีรอยบิ่นอยู่ด้านบนนะครับ เล็กน้อยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวมีแค่รอยบิ่นข้างบนอย่างเดียว นะครับผม ส่วนเรื่องตะเกียงเนี่ยไส้เดี๋ยวผมแถมมาให้แน่นอนนะครับ 2-3 ไส้นะครับ แถมไปนะครับ แล้วเวลาใช้งานเนี่ยเราก็บิดมันมานะครับ ให้โลโก้มันอยู่ตรงใช่ไหมแล้วก็ไอ้รอยบิ่นมันก็อยู่ตรงเสาพอดีนะครับ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะเวลานั่งก็ปิดลงมาแบบนี้ ปิดมันลงมา ตัวนี้ made in Germany นะครับ made in Germany นะครับ ก็จับมือกันนะครับ made in Germany เขียนอยู่ที่โป๊ะ แล้วก็ประกอบก็ง้างออกนะครับ แล้วก็กดเข้าไป ขั้นตอนนี้ก็ระวังมันจะโดนโป๊ะนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวโป๊ะมันจะทำให้โป๊ะแตกโป๊ะเสียได้ ก็ระวังโอเคนะครับ ใส่อยู่แล้วก็ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ วิธีใช้งานนะครับ เลือกใช้งานได้นะครับ นี่ใช้งานกับแก๊สอันนี้นะครับ3กระป๋อง100ในโลตัสบิ๊กซีมีขายนะครับนะ หรือจะเป็นแบบกระป๋องสั้นลงมาเป็นแบบมินินี่ก็ใช้ได้นะครับ มันก็เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่ามันย่อขนาดลงมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้กระป๋องนี้แล้วกันนะกระป๋องสั้นนะครับ ถามว่ากระป๋องเดียวใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ กระป๋องเดียวก็ใช้ได้ เห็นไหมครับ เนี่ยใส่แค่กระป๋องเดียวนะครับ ใช้ได้ นะครับ แต่มันไม่สวยนะ ก็แนะนำให้ใส่2กระป๋องไปนะครับ นี่นะครับเห็นไหมมันจะสวยงามนะครับ จริงๆมันจะมีฐานวางอีกนะ ฐานรองตรงนี้แต่ว่าตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับ ฐานมันหายนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ เปิด หมุนให้มีเสียงแก๊สแบบนี้ นะครับพอหมุนมีเสียงแล้วกดตรงนี้เลยนะครับ เป็นแมกนีโตนะครับ กดเนี่ยครับ กดลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ หมุน กด ติดแล้วนะครับ เห็นไหมใช้งานง่ายมากนะครับ สะดวก นี่ถือยกนะครับเลี่ยงหลี อันนี้ผมหรี่นะ ครับเร่งหรี่ได้สบายๆนะครับผมใช้งานง่ายนะครับแก๊สหาง่ายนะครับตัวนี้เป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วแล้วอันนี้บอกตรงๆเลยนะครับจากการใช้งานจากประสบการณ์ส่วนตัวนะที่ผมไปตั้งมานะครับตัวนี้นะเปิดไว้ไม่แน่ใจว่าประมาณไหนนะครับแต่ว่าก็ระดับหนึ่งนะคิดว่าน่าจะเปิดอยู่ประมาณนี้นะครับเราไม่ได้เร่งสุดนะครับก็เร่งอยู่ที่ประมาณนี้ประมาณ 50% นะครับไม่ใช่ 100% นะครับประมาณ 50 40 50% เนี่ยครับนะ ตั้งแต่1ทุ่มนะครับ1ทุ่มจนถึง7โมงเช้าแก๊สไม่หมดนะไฟไม่ดับนะครับอันนี้ก็คือลองมาแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ว่า ท่อเจนคอยอะไรพวกนี้มันสะอาดขนาดไหนนะครับก็อยู่ที่การดูแลรักษาด้วยนะครับว่ามันจะใช้งานได้แต่ว่าตอนนั้นใช้เป็นกระป๋องยาวนะแบบนี้นะครับ2กระป๋องนะต่อเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เร่งประมาณนี้เปิดอยู่ได้ทั้งคืนนะครับสว่างทั้งคืนมีตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับสำหรับไปตั้งแคมป์ตกปลานะครับบนเรือก็ใช้ได้นะครับมีเคสให้ด้วยนะครับเหมาะมากแก่การพกพาสะดวกมากนะครับตอนนี้เริ่มร้อนแล้วขออนุญาตปิด นะใช้งานง่ายแก๊สหาซื้อง่ายนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับโป๊ะมีขายอะไหล่มีขายตลอดนะครับโป๊ะแตกใส่โป๊ะจีนใบ200-300ใช้ได้ยาวๆเลยครับผมไอ้นี่ฝาสึกฝาก่อนนะครับก็เอาไปชุบใหม่ได้นะครับเห็นไหมตอนนี้ก็เริ่มมีคราบมีอะไรแล้วนะครับไปทำสีใหม่ได้พ่น enamel ใหม่ได้นะครับใช้งานง่ายนะครับพร้อมใช้งานครับผมนะ นี่มีเคสให้ด้วยนะครับ